คือเขาเป็นคนที่ดีแล้วก็ผ่านทุกอย่างนิสัยใจคอดีถ้า
รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าดี
ก็ ใจมันห่างกันไปแล้วมันถอยถอยถอยกันไปแล้วแต่ว่าการที่จะกลับหาเขาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับความรักหลังจากที่เราสองคนเนี่ยเปิดให้ถามมาใน ไอ จี แล้วก็มีคนถามมาเยอะพอสมควรอ่ะรวบรวมมาให้แล้วนะคะมีคนถามมาเยอะเนาะประมาณสามล้านคำถามอีกแล้ววันนี้เรา
สองล้านเก้าวันนี้เรา
สองล้านเก้า
สองล้านเก้าใช่ไหมแล้วเราจะตอบกี่คำถามวันนี้
ตอบหมดเลยตอบหมดเลย
อ๋อโอเคค่ะเอาปะได้ปะ
สบายแล้ว จะได้เตรียมกันก่อน
กติกา
คือมันอยากกินอะไรกูยังไม่รู้เลยนะ
อ่ะเราต้องวัดใจกันแล้วทีเนี้ยคำถามแรกนะคะชอบกินของหวานหรือว่าของคาว แล้วของชนิดนั้นคืออะไร
แรงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งเอาหมดเวลาค่ะของคาว
ของคาวเป็นของ
ของคาว
ข้าวไก่ทอด
ทอดไก่ทอด
ของทอด
พี่แรกถูกไหม
ผิดครับ
เอ้ย แล้วมึงไม่ชอบไก่ทอดที่ไหนอ่ะมึงก็ชอบมึงก็กินนี่
ก็กินแต่ไม่ชอบ
อ่ะ
เอ้ยเลวนะ
พี่แซคตอบว่าข้าวคลุกกะปิจริงไหมพี่เว
เมย์ก็ยังไม่รู้
จริงจริงไหม
จริงดิ
เออ
อ่าพี่พี่แซคได้ไปหนึ่งคะแนน
เออ
พี่แซคได้หนึ่งคะแนน
ค่ะข้อนี้
ไม่รู้จริงๆว่ามันชอบอะไรบ้าง
พี่เมย์จะแพ้ก็งานนี้แหละ
เจอกันครั้งแรกที่ไหน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
อ่า
ก็ก็งานแบบงานประถมเขาเรียกว่าเขาเรียกภาษาไทยคืออะไรอ่ะ
เออ ปฐมนิเทศ
เออประถม อี พี อะไรของ
นี่ครับ โรงแรม
โรงเรียน
อ๋อ <laughs> ถูกไหม
โอเค
โรงเรียนถูกับน้องตอนมหนึ่งอ่ะ
ถูก โอเค
ของขวัญชิ้นแรกที่ซื้อให้คืออะไร
อุ้ยแรงอ่ะ
ห้า
อุ้ยแรง
ห้า
เปลี่ยนแล้ว
จะรู้ว่าจริงหรือเปล่าจะจำได้หรือเปล่า
เอาเร็วพี่เมย์คิดเร็ว ใช่ไหมพี่เมย์ใช่ไหมตุ๊กตาพี่แซคซื้อให้ใช่ไหมคะ
แท็กซื้อขนมให้เมย์
ใช่ไหม
ไม่แล้วมันเป็นของขวัญเนอะ
กูจำไม่ได้กูไม่รู้เลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิด
ผิดจำไม่ได้หรอกมันนานมาแล้วว่ามันคือแบบสิบห้าปีอ่ะ
อืม
ชอบภูเขาหรือทะเล
ถูกไหมคะ เออใจตรงกันนะถูกไหม
ไม่มันตอบถูกแต่กูตอบเนี่ยกูเดาล้วนๆก็มันไม่มีคำชอบเว้ย
ถูกไหมพี่แซค
ภูเขาภูเขา ถูกครับถูก
จะไม่ชอบ
โอเ
ถูกครับถูก
เหรอเนาะเออโอเคเพราะว่าที่
ค
รับไปอีกคนละหนึ่ง
ผ่านมาเวลาจะไปเที่ยวไหนอ่ะคือเขา depend on เราไง
ผมเป็นคนจัดทริปครับ คุณเมย์
ก็คือกูถึงบอกไงว่าไม่รู้เลยมึงชอบอะไร
เดทกันครั้งแรกที่ไหนและเป็นกิจกรรมอะไร
อืมพูดได้เหรอ
เดทครั้ง
ดูแน่
ไอ้จริงเหรอ
ดูหนัง
มันไม่มีที่ความเจริญไหนที่เราไม่ทำ
รับไปคนละหนึ่งคะแนนนะอยากมีลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
เย้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ้ย ใช่ไหม
เอาไม่บอกกูเขียนง่ายๆ
ใช่ไหมคะ อยากมีลูกผู้หญิงกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
เพราะอะไรอะคะเหตุผล
ก็มันน่าจะน่ารัก
ผู้หญิงน่าจะน่ารักเออน่ารัก
น่ารักดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันโตมามีแต่ครอบครัวมีพี่ชายน้องชายเขาก็เหมือนเขาตระกูลเขาก็มีแต่ผู้ชายคือจริงๆแล้วคือได้หมดแต่หมายถ้าเลือก
แต่อ่าแต่นี่คืออยากอยาก
อยากได้อยากอยากได้ผู้หญิงแต่จริงๆแล้วคืออยากมีลูกกันอยู่แล้วถ้าหญิงชายคือได้หมดโตขึ้นเขาก็จะเลือกเพศของเขาเองมีคนบอกเอ๊ะ
อืม ใช่ ใช่
ข้อสุดท้ายนะคะ
ข้อนี้ยากที่สุดเลย
เมนูกาแฟที่ชอบกิน เป็นประจ ของฝั่งตรงข้ามคืออะไรคะ
อืม
เชี่ยกูไม่เคยไปสั่งกาแฟให้มัน
ผิดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ผิดก็ไปนอนนอกบ้านเลย
ไปนอนนอกบ้านเลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
กูไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
ใจตรงกันจ้ากินทุกวัน
<laughs> ก็กินแต่แคเรส
คือถ้ามันตอบผิดก็ไม่รู้จะว่าไงแหละเพราะว่าต้องไปชงให้ดิฉันทุกวัน
คนที่ชนะก็คือ พี่แซ
พอๆกันแหละ
เดี๋ยวเราค่อยไปลงโทษกันท้ายคลิปนะค
จิบจิบ
เออ
ะ
เย้
เย้
เป็นคำถามที่รวบรวมจากแฟนคลับทางบ้านผ่าน ไอ จี นะคะ พี่เมย์เจอกับพี่แซคได้ยังไง ใครจีบใครก่อน
ใครจีบใครก่อน
เมจีบครับ
อุ้ย
เมจีบ
เอ๊ะ
เจอที่โรงเรียนครับเรียนโรงเรียนเดียวกันตอนมัธยมแล้วก็เมย์ก็มาจีบ
ใช่แบบ
พี่เมย์มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ไม่มี
อยากให้พี่เมย์รีวิวความรักกับพี่แซคตอนมต้นหน่อย
หมอต้นเหรอ ก็ puppy love เลย แล้วก็เขาก็เป็นคนที่แบบขี้งอนมากแบบโรแมนติกมากแบบโทรหาทั้งวันพักกลางวันก็มาหาตอนเย็นก็มาส่งตอนเช้าก็มารอรับ
ก็ได้ก็ได้
มันเป็นคนแบบ <laughs> มันเป็นคนแบบเนี้ย
ต่อเลยครับคำถามต่อไป
เออ
ช่วงที่เข้ามหาลัยมีความรู้สึกกลัวการเปลี่ยนไปทั้งเขาและเราไหม แล้วจัดการกับมันยังไง
ช่วงเข้ามหาลัยไม่ไม่เป็นไรเลยครับตอนนั้นตอนนั้นไปส่งเมย์ที่สนามบินพอเมย์บินปุ๊บก็
ร้องไห้
ไม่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 ร้องยิ้มเลยยิ้มเลย
ไม่คือวันที่บินน่ะไม่ได้ร้องแต่ว่าตอนที่รู้ว่าต้องแยกกันแบบต้องไปเรียนแม่ฟ้าหลวงแล้วเขาเรียนมอบูก็แบบร้องไห้อยู่สามวันสามคืนแล้วแม่ก็เดินเปิดประตูแบบใครตายเหรออะไรอย่างเงี้ย ตอน
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะจะอะไรนะคำถามอ่าเพราะว่าเมย์รักผมมาก
ไม่ได้คิดว่าจะเลิกอะไรกัน
เพราะเมย์รักผมมาก
อืม ตอนนั้นพอรู้ว่าก็ต้องหาทางแล้วว่าต้องจัดเรียนให้มันแน่ๆๆแล้วเดี๋ยวจะได้ว่างบินหาเขาคือหาทางว่าจะบินมาชลบุรียังไงมากกว่า
พี่แซคเป็นคนแบบไหนเวลาอยู่กับพี่เมย์
ก็ขี้งอนแบบไม่ชอบให้พูดจาแบบไม่ดีแต่คอกชอบการพูดดีๆก็ต้องอ้อนๆดีๆกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนขี้งอน
พี่แซคดูเป็นคนสุขุมมาก
เขาถาม
อยากเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอ้อนๆบ้าง พอมีไหมคะ
จริงๆเขาอ้อนแต่แบบต่อหน้าคนอื่นอะเขาจะไม่ได้แบบว่าแสดงอะไรให้เห็นเยอะแต่ถ้าสมมติอยู่ด้วยกันก็
อาจจะแบบไปไปนอนตักไปอะไรเงี้ยไปนอนตัก
เอออะไรอย่างเงี้ย เป็น
เมย์นั่งทำงานอยู่ไม่สนใจ เราอะไรเงี้ยเพราะแม่งทำงานทั้งวัน
<chuckles> เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
นั่งทำงานทั้งวันไม่สนใจอะไรเราก็ไปอย่างเงี้ย
ก็ไปมาใกล้ๆอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะส่วนใหญ่ตรงนี้
ถ้าคบแฟนมาสิบปี แต่ตอนนี้ยังไม่เริ่มสร้างตัวและยังไม่มีเงินเก็บ พี่เมย์คิดยังไงคะ ใจอยากมีครอบครัวแล้ว
คือมันมีหลายเงื่อนไขก็ไม่สามารถตอบได้ว่าดีไม่ดีถูกหรือไม่ถูกก็ตอบไม่ได้แต่ว่า
อาจจะมีความสุขก็ได้เออ
เออใช่เพราะว่าความสุขของคนมันมันไม่ได้คู่รักมันไม่ได้วัดว่าจะต้องมีเงินเก็บ
ต้องสร้างตัวอะไร
ใช่สุดท้ายแล้วเขาเลี้ยงชีพตัวเองได้กินข้าวด้วยกันมีเวลาใช้ด้วยกันเนี่ยถ้ามันคือความสุขอ่ะ
เออ อืม อืมถ้า
ก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะจริงความสำเร็จอ่ะก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดในหนึ่งชีวิตที่เกิดมาซะด้วยซ้ำเอาเป็นว่าถ้าคุณมีความสุขก็สามารถที่จะไปต่อได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายแล้วบวกลบคูณหารแล้วคุณไม่มีความสุขอ่ะคุณก็อาจจะโอเคฉันอยู่คนนี้คนฉันไม่มีอนาคตก็แยกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เป็นเรื่องของคนสองคนมันวัดกันที่ความสุขอย่างเดียวแล้วความสุขชิ้นนั้นมันมองไม่เห็นก็ต้องไปถามใจตัวเองอะค่ะ
ใช่ ใช่
ชีวิตหลังแต่งงานมันต่างกับตอนคบไหมคะ เห็นพี่เมย์บอกว่าคบกันมานาน แต่แต่งงานกันแป๊บเดียวแยกกันไปก่อน
ไม่อะ
ไม่ไม่แตกต่างไม่แตกต่างเลย
ไม่แตกต่าง ส่วนใหญ่อะที่ฟังมานะคนที่แต่งงานกันอะคือก่อนก่อนแต่งงานเขาไม่อยู่ด้วยกันพอแต่งงานกันมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดแล้วมันก็เลยมีปัญหากันแต่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
อืม ใช่เราอยู่มาสี่ห้าปีแล้วมีภาระร่วมกันมานานอยู่แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนไปในการที่หลังแต่งงานหรืออะไรเนาะเหมือนเพราะเหตุผลที่แซคบอกแต่ว่าที่เลิกกันเนี่ยมันคือเหตุผลอื่นแต่ไม่ใช่เพราะว่านิสัยก่อนแต่งหลังแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ ใช่
ที่พี่เมย์บอกว่ามีรักครั้งใหม่แล้ว มันไม่โอเคหรอคะ ทำไมถึงกลับมาให้โอกาสคนเดิม
อืมก็คือเคยบอกไปว่าอืมตอบต่อหน้าคุณแซคด้วยดิคือมีความรักครั้งใหม่ออกไปเจอใครอย่างเงี้ยคนที่เราเลือกเข้ามาในชีวิตอะค่ะคือเขาเป็นคนที่ดีแล้วก็ผ่านทุกอย่างนิสัยใจคอดีถ้า
รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าดี
ก็
เมย์รู้ได้ไง
เออคือมันก็คือหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานคนรักที่ดีที่เราชอบที่เรากำหนดมาตรฐานผู้ชายในใจเนี่ยคือเขาผ่านหมดแต่ว่าที่มันไปไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าความรักเนี่ยค่ะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของว่าฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วเราจะอยู่จะอยู่กันได้แต่มันเป็นเรื่องของภาระหน้าที่การงานต่างๆที่มันจะต้องพิจารณาทั้งหมดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่อยากมีครอบครัวมากๆอย่างเมย์เนี่ยกับคนใหม่เนี่ยมันเหมือนเมย์ไม่สามารถรอเวลาให้มันผ่านไปได้ห้าปีสิบปีที่จะแบบว่าแต่งงานมีลูกกับเขาอะมีรอไม่ได้ความรักครั้งใหม่อะเราก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหากันอยู่แล้วแต่ว่าเราแค่ดูเป้าหมายของแต่ละคนแล้วมันไม่แมทกันเนี่ยก็มีการคุยกันว่าเออถ้ามันแบบว่าหลายๆอย่างมันไม่แมทกันนะเราก็เปลี่ยนเป็นเป็นแบบเดิมดีกว่าก็เลยโอเคต่างคนก็ออกไปใช้ชีวิตแล้วก็กลับมาในที่ของเราวันนั้นก็ไม่ได้กลับมาหาแซกหรือว่าอะไรก็กลับมาอยู่เฉยๆแต่ว่าบังเอิญว่าโอเคเขาก็พร้อมที่จะอยู่ตรงนี้ก็เลยกลับเป็นเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เมย์ตัดสินใจนานไหมคะ กว่าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณแซคอีกครั้ง
ไม่ไม่ได้ตัดสินใจนานขนาดนั้นแต่ว่าเราก็มีช่วงช่องว่างที่มันห่างกันไปพอสมควรก็คือว่านานพอสมควรระยะเวลาเกือบปีเนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่เรายังอยู่ด้วยกันหรืออะไรด้วยกันบ้างแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยใจมันห่างกันไปแล้วมันถอยถอยถอยกันไปแล้วแต่ว่าการที่จะกลับหาเขาเนี่ยไม่ได้คิดนานคือพอคิดว่าโอเคงั้นจะให้โอกาสเขาก็คือ โทรหาเขาเลย คือเราประมวลผลทั้งหมดที่มันห่างมาหนึ่งปี แล้วก็ประมวลการเป็นเขามาทั้งสิบห้าปีเนี่ย เราก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวว่าเขาสามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีได้ แล้วก็ยกหาหัวเขาเลยอีกวันหนึ่งเราก็เจอกันจบ แล้วก็นอนด้วยกันเลยจบ
ตอนเลิกกันครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยคอยสานสัมพันธ์ให้เราทั้งสองคนไหมคะ
ช่วยพ่อแม่เมย์ก็เหมือนรักทางนี้อยู่แล้ว ก็มีอะไรก็คุยกัน คือเหมือนพ่อแม่รักลูกอะค่ะ เขาก็ไม่ได้อยากให้แบบลูกลูกมีปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันอยู่แล้ว
ใช่
ตอนอกหักอ่ะจัดการอารมณ์ยังไงให้งานไม่พังเหรอคะ
ก็ไม่ทำงาน ไม่ไม่รู้มันก็
อย่างแซกก็คืออาจจะเป็นแบบไม่ทำงานไม่มีจิตใจไม่มีเรี่ยวแรงไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อย่างเมย์ก็ค่อนข้างจะแบบ
ขี้เกียจทำ
ใจปกติเคยโฟกัสร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันก็คือเข้ามากัดกินใจแหละแววตาที่เคยสดใสร่าเริงมันก็ไม่ได้มีงานที่คิดออกมาได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ว่าฮึบมาทำงานรับผิดชอบสามารถมาได้ทำได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงที่เลิกกันเนี่ยคุณแซคไปคบผู้หญิงคนอื่นไหมคะ
ไม่ครับ ก็ต้องคิดว่าจะทำอะไรต่อ
อืม
แต่ก็ยังคิดไม่ออก
แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้พี่เมย์ให้โอกาสความรักครั้งนี้อีก
จริงๆแล้วเราก็คือรักเขาอันนี้คือหนึ่งอีกอันหนึ่งมันก็น่าจะเห็นว่าคนคนหนึ่งเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วแหละยังมีความเชื่ออ่ะแซคคิดว่าไงแซคคิดว่าทำไมไม่ให้โอกาสแซค
เมย์ขาดแซกไม่ได้
เฮ้ย
มึงอย่าหนุนตัวเองเกินไปได้ป่ะมันมากไปแล้วไม่ใช่แล้ว
อยากเห็นคลิปขอแต่งงานครั้งแรก
ไหมคะ
อยากเห็นเหมือนกัน
เนาะ
ใช่แบบจำไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นมีปาร์ตี้มีเลี้ยงฉลองตัวแทนอะไรเงี้ยที่โรงแรมใช่ไหมมันจะมีช่วงที่เมย์ขึ้นเปิดงานอะไรเงี้ยเราก็เตรียมเตรียมกับ organize ว่าเออเดี๋ยวมันเราจะขอเมย์แต่งงานระหว่างที่เมย์กำลังพูดอยู่อ่ะให้เมย์ถามตัวแทนอ่ะเราพร้อมจะสู้ด้วยกันไหม
นั่นจำได้
แล้วตัวแทนต้องตอบว่าไปแต่คนที่ตอบอ่ะก็คือผมคือผมอาจจะถือไมค์อยู่ข้างหลังนั่นแหละแล้วเราก็ค่อยๆเดินเข้าไปแล้วคนก็
แล้วก็สปอตไลท์ก็คือไปฉายตรงที่เขา
อืม
คบกันมากี่ปีคะถึงตกลงแต่งงานกัน
ประมาณสิบเนาะสิบสองสิบเอ็ดสิบสองสิบ
อ่าประมาณนั้น
สิบประมาณสิบปีแต่งงานกัน
สิบปีก็คิดว่าถึงเวลาแล้วอยากมีลูกตอนแรก
ใช่อยากมีลูกก็เลยแต่งงาน
อืมอยากมีลูกเดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดี๋ยวเอาผลตรวจมาโชว์
เฮ้ย
สองขีดสองขีด
อยากเห็นภาพพรีเวดดิ้งที่ปารีสค่ะ
ได้เดี๋ยวขึ้น
บรรยาย
เดี๋ยวแนบแนบไป
เออเดี๋ยวแน่ไปคือตอนนั้นเรามีทริปไปกับตัวแทนพอดีเราพาตัวแทนไปเที่ยวแล้วก็
ใช่พาตัวแทนไป ใกล้งานแต่งด้วยอืมใกล้งานแต่ง
เออมันก็ใกล้งานแต่งคือช่วงก่อนแต่งงานเนี่ยเป็นช่วงที่เรายุ่งมาก
คือบินไปยุโรปพอกลับมาปุ๊บอะก็อีกไม่ถึงเดือนก็งานแต่งแล้วอะไรเงี้ยก็คือ
เออใช่แล้วก็ รวบรัดที่โน่นเลยอะไร
อืม
อยากให้พี่ๆรีวิวแหวนแต่งงานหน่อยค่ะ
เป็นไงใกล้เคียงกันไหม
ตอนที่มีได้วงนี้มาก็แบบถูกใจอะไรเงี้ยเราชอบเพชรอยู่แล้วแล้วก็ได้ขนาดได้อะไรทรงสวยก็คือถูกใจ
อันนี้ก็ถูกใจถูกใจเมย์ <laughs> แต่จริงๆก็ผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากแล้วอืม
ผู้ชายเขาไม่มีอะไรมากอยู่แล้วคือ
บางคนก็ไม่มีเพชรด้วยก็แค่แหวนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แหวนเมย์เนี่ยประมาณประมาณล้านหนึ่ง
ประมาณล้านหนึ่ง
อืม
แหวนแซกประมาณ
สามหมื่น
<laughs> คือจริงๆอะไม่มีแหวนในใจอยู่แล้วแต่ว่าตอนที่ไม่อยากได้เนี่ยมันมาไม่ทันอันนี้ก็เท่ากับว่าจะมีแหวนแต่งงานเนี่ยสองวง
แบบนี้ต้องแต่งเล่าสองไว้
อืม
สวยไหมสวย
สวยมาก
เออ
อันนี้จะใหญ่ใหญ่มาก
แล้วก็ขาวมาก
อืม
รีวิวค่าใช้จ่ายสำหรับแต่งงานได้ไหมคะพอดีกำลังจะวางแผนแต่งงานพอดีเลยค่ะ
ชอบ เยอะเนาะ
เยอะ
เยอะมาก
ไม่ที่เราจัดอะด้วยมันแพง
ดอกไม้แล้วก็เป็นนำเข้าหมดเลยอะค่ะแล้วก็ใช้ organize เจ้าดังด้วย
ใช่เรนฟอเรส
Rainforest ป่ะแล้วก็โรงแรมก็เป็นห้าดาวอย่างเงี้ยก็
ที่เราไปมันก็คือ minimum spend คือหนึ่งล้านแต่ใช้จ่ายจริงๆอ่ะเกินเกิน minimum
อืมใช่แขกคนนึงเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังเหมือนใครจะแต่งงานแขกคนนึงเนี่ยเขาจะใส่ซองกี่บาทไม่รู้แหละแต่เราต้องจ่ายหัวเขาเนี่ยประมาณ สามสี่พันสี่พัน
สามสี่พัน
เชิญไปแค่สองสามร้อยคนนะแต่คนมาเกือบห้าร้อยคนคือที่มาเพิ่มก็จ่ายไปเลยคูณสี่พันไปเลยแต่ว่างบแต่งงานเนี่ยไม่ได้ fix เท่านี้มันอยู่ที่คุณเลือกสถานที่ถ้าสมมติบางทีคุณไปเช่าหอประชุมห้องจัดเลี้ยงคุณก็จ่ายแค่นั้นแล้วก็มันเหมาอาหารจ้าง
ห้องจัดเลี้ยง อืม อาหารถ้าเกิดเอาโต๊ะจีนอะไรก็ไม่แพงแต่นี้มันเป็นของโรงแรม
เออ ใช่ก็คือไม่กี่จริงๆหลักแสนก็อยู่ค่ะสามสี่แสนห้าแสนก็อยู่สำหรับคนที่อยากจะ
เป็นของโรงแรม
save cost
รีวิวปาร์ตี้คืนนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ย เป็นงานแต่งที่แบบ บ่าวสาวไม่มีความทรงจำร่วมกันสักมากนะเพราะว่าช่วงเช้ามันก็รีบๆต่างคนต่างแต่งหน้าต่างใส่ชุดให้มาแบบมองตาซาบซึ้งเธอแทบจะไม่มีอ่ะพอช่วงปาร์ตี้เมาแล้วต่างคนต่างเมาปาร์ตี้อ่ะเมย์กับแซคไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะคะ
อืม เมย์ก็ไปดูแขกเมย์
อืม
แซกก็ไปดูแขกแซกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่แซกเมาตรงนี้เมย์เมาอยู่ตรงนั้นเมย์สไลเดอร์อยู่ในอีแซกถูพื้นตรงนั้นแบบโหคือเราเมากันสุดๆมันมันมากทุกคนพอมันปาร์ตี้มันแยกเนี่ยเราก็มีคนไปส่งเราเข้าห้องนอน
อ่า ใช่
ก็คือเข้ามาในห้องนอนพร้อมกันนะมันก็แบบพรุ่งนี้จะตื่นบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยแต่เช้ามันมีคนมาก๊อกก๊อกก๊อกมันเคาะประตูห้องประมาณหกโมงเช้ามันก็โหแม่งใครวะตื่นมาคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
เป็นไอ้แซกเป็นเจ้าบ่าวอ้าวแล้วไปไหนมาตื่นมันไม่รู้มันตื่นมาอยู่หน้าลิฟต์
ตื่นมาคือนอนอยู่หน้าลิฟต์
ตื่นมาอยู่หน้าลิฟต์โรงแรมคืนแรกเราไม่ได้นอนด้วยกันนะคะคืนแรกหนูไม่ได้เสียตัว
อืม
อยากให้พี่เมย์เล่าว่าทำไมถึงมาเป็นธุรกิจ health ดูรีวิวพี่แซคลดน้ำหนักไปลดไปได้เยอะมากเพราะสูตรลับแน่เลย
ใช่ไหม
ต้องตอบว่าอะไรอ่ะก็น่าจะเป็นเป็นทั้งสองอย่างนะ
ไม่คือเขามีกำลังใจที่จะลดแหละในการที่จะชงกินหรือฉีกกินคือจริงๆแล้วเราขายมานานแล้วแต่ปกติมีต้องแบบอาแซกินพี่มายาสีบล็อกหรือยังอะไรเขาก็ไม่ชอบผู้หญิงที่มาจู้จี้จุกจิกหรือแบบผู้ชายนึกออกปะจะจะกินอะไรต้องมาบล็อกจะต้องมาแบบก่อนอาหารหลังอาหารเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วด้วยเป็นลักษณะเดิมแต่พอครั้งเนี้ยคือตัวผลิตภัณฑ์มันก็เห็นผลเขาก็เหมือนมีกำลังใจทำให้อยากให้เราเห็นอยากให้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าเขาตั้งใจนะก็คือชงเองกินเองไม่ต้องบอกเลยรอบนี้เขาก็เหมือนตั้งใจลดแล้วก็สินค้ามันก็ดีจริงก็เลยลดไปแบบเยอะมากนะคะวันที่เขากลับมาที่เนี่ยคือมันคือสภาพคนที่ปล่อยตัวไม่เอาอะไรแล้วแบบหน้าตาดำผมยาวอ้วนเพลแบบหรูเซลลูไลท์อะไรอย่างเงี้ยพอเขาตั้งใจลดเขาก็แบบดูดีขึ้นอ่ะเรายังแบบโห
อืม มันเป็นแผนครับจะทำรีวิว
หืม หืมหืม
พี่แซคกับพี่เมย์ทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยมีปัญหาหรือเถียงกันบ้างไหมคะ
ทุกวันครับเถียงทุกวัน
เออ เถียงทุกวัน
แก้ไขปัญหายังไง
ก็ไม่ได้แก้ยังไงเพราะว่าเวลาเราเถียงกันเรื่องงานเนี่ยเหมือนเราก็เถียงอยากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วแล้วพอเหมือนแยกย้ายจบเรื่องนั้นก็แยกย้ายไปแล้วกลับมาคุยเรื่องอื่น
หลักๆแล้วพี่แซคมีหน้าที่ช่วยพี่เมย์ทำอะไรบ้างคะ
ชิบหายแล้ว
คนถามเยอะมากคำถามนี้
ทำทุกอย่างครับมันระบุเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เพราะว่าก็ทำทุกอย่างอะเวลามีอะไรเข้ามามีปัญหาอะไรเข้ามาก็ทำทำแต่จะเป็นแบบหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ คือเรารับปัญหามาเราคิดเราเจอหน้างานเหมือนเราอยู่หน้าบ้านแล้วถ้าพอมันเกิดปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็โยนโยนเข้าโยนเข้าเขาอะไรเงี้ยเช็คนี่ตรงนี้แบบขาดทุนยังไงกำไรโบนัสยังไงตัวนี้ของจะหมดสต็อกหรือยังอะไรเงี้ยก็คือจะโยนไปที่เขาหมด
คือเมย์จะขาย
อืมคือมันจะเป็น part ขาย
อ่า เมย์เมย์จะขาย
เซ็กสำหรับชีวิตคู่สำคัญไหมคะสำหรับพี่เมย์
ถามไม่ใส่ดีกว่า
สำคัญครับ
ตอนแรกคิดว่าไม่ค่อยสำคัญ มันมีปีสองสามปีเลยที่แบบว่าเรามีอะไรกันน้อยมาก มีบ้างานขั้นสุดๆอ่ะ แล้วมันก็ไม่รู้ตัวคือมันไม่ไม่เอาเรื่องอื่นเลย แต่พอแบบพอเริ่มคุยเพื่อนๆ แล้วก็แชร์ moment ผัวฉันผัวเมียหรือหรือคู่รักอะไรกันคนที่เขาแต่งงานกันแล้วเขาก็แบบเมย์ไม่ได้นะแบบเนี้ยเขาบอกเรามาแบบหลายๆปีมาก แล้วพอมาวันเนี้ยก็โอเคแหละก็คือสำคัญ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้แบบเฉยๆมาก อืม
ในชีวิตคู่เรื่องอะไรที่ไม่สามารถให้อภัยได้เลย
ก็เหมือนถึงความซื่อสัตย์มือที่สามอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบรับไม่ได้เลยอยู่แล้ว
พี่เมย์กลัวปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วจะเกิดขึ้นอีกไหมคะ
คือถ้ามันเป็นเรื่องเล็กเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้หมายถึงว่าเออก็ไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็กก็แค่บอกเขาไปใหม่สมมติว่าเออเราไม่ชอบแบบนี้เขายังทำอย่างนี้อีกก็เอ้ยทำไมยังทำอีกก็คือมีการคุยกันก็ไม่ได้เอามาเป็นอะไรที่แบบบาดหมางใจอะไรแต่ว่าถ้าสมมติมันเป็นเรื่องใหญ่อย่างเช่นที่เพิ่งเลิกกันไปเนี่ยก็คือกลัวระแวงอยู่แล้วแต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นอีกมันก็ก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็เราก็เหมือนทำตอนนี้ให้ดีที่สุดไปนั่นแหละสุดท้ายมันก็ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดก็คือต้องเกิดอะค่ะ
ต่อ
คบกันมานานขนาดนี้มีเบื่อหรือมีจุดอิ่มตัวกันบ้างไหมคะแล้วรับมือกับมันยังไง
ถ้าเบื่อไหมเนี่ยเมย์จะบอกเขาตลอดว่าเมย์แม่งเบื่อแฟนเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยคือเมย์ไม่ได้เบื่อคือเราค่อนข้างจะมองเขาเป็นเหมือนคู่ชีวิตอยู่แล้วว่าเออสามสิบห้าจะทำอะไรสี่สิบห้าสิบจะทำอะไรเหมือนกับว่าเราร่างกายเราหรือว่าจิตใจเรามันรู้อยู่แล้วว่าเราจะมีเขาในชีวิต
เบื่ออันนี้ของแท้คือเหมือนแบบว่าเป็นจังหวะจังหวะหนึ่งแบบช่วงหนึ่งแบบสมมติว่าเมย์มาแบบมางี่เง่ามาพูดไม่ดีอะไรเงี้ยก็เบื่อ
อืม อืม
เบื่อเบื่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นแค่แป๊บเดียวไง
ก็มีคนแบบเชียร์เยอะมาก แล้วก็บอกว่าชอบคู่พี่เมย์ที่สุด ตอนเลิกกันเนี่ยก็คือเศร้ามาก เศร้าไปด้วยเลย ตอนนี้ดีใจที่พี่กลับมารักกันแบบเดิม เอฟ ซี พี่ทั้งสองคนนะคะ
อืมใช่อันเนี้ยคือได้รับได้รับคอมเมนต์นี้เยอะมากๆแบบเยอะมากๆจริงๆก็คือขอบคุณค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องคู่ชีวิตมันก็เหมือนเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอย่างที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่ว่าอยากใครอยากให้เกิดแต่มันเกิดขึ้นแล้วเมย์ก็เหมือนพยายามแบบปรับจูนกันก็เหมือนคนทั่วไปอะค่ะโกรธเสียใจร้องไห้เป็นเรื่องปกติก็เข้าใจกันแค่นั้น
ขอบคุณมากครับที่ก็ที่เป็นกำลังใจให้แล้วที่ยินดีด้วยอะไรเงี้ยก็ก็
เยอะมากๆอืมที่รักแล้วก็เป็นห่วงเรา
ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามเนาะ อืมแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังด้วยครับ
ฝากถึงคนที่กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักอยู่หน่อยค่ะ
เปลี่ยนความคิดครับ บางทีแบบเราไอ้นั่นเราเซลล์เกินไปอ่ะยึดตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ยให้คิดถึงคนให้คิดถึงแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับปรับอะไรเงี้ยพยายามทำให้เราแบบอยู่ให้ได้ให้เรามีความสุขให้คิดว่ามันเป็นความสุขให้มีความสุขอะไรเงี้ยมันก็อยู่ได้
สำหรับเมย์คือต่อให้จะคบมาสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีเนี่ยค่ะมันมีข้อขัดแย้งหรือว่ามันสามารถทะเลาะอะไรกันได้ทุกวันอยู่แล้วนะเวลาที่เราคุยกันก็พยายามเอาเหตุผลลดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเหมือนคู่รักมันจะได้ครองกันไปนานๆเนาะ
ยิ้มคืออะไร
มันเหมือนว่าเออมึงบอกตัวเองเถอะอะไรอย่างเงี้ย มึงบอกตัวเองเถอะเมย์เขาโตมาครอบครัวนึงเราโตมาครอบครัวนึงอะค่ะมันก็ไม่ใช่อะไรจะลงล็อก ความรักก็เหมือนความสำเร็จอะค่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกอย่างก็ต้องแบบสู้ฝ่าฟันกันไปอยู่แล้ว
บทลงโทษก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นทาสแซก
เฮ้ย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> มีบทลงโทษแล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าก็ได้ครับว่าจะเป็นยังไง
จะเหนื่อยแค่ไหนใช่ไหมแค่หยิบน้ำหยิบข้าวมาเสิร์ฟเนี่ย
อืม
<laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็ได้ตอบมุมมองความรักของเราไปเยอะพอสมควรว่ากว่าที่จะมีวันนี้สิบห้าปีเนี่ยเราผ่านอะไรกันมาบ้างแล้วก็มีมุมมองความคิดความรักกันแบบไหนนะคะก็เดี๋ยวถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มก็สามารถถามกันเข้ามาได้หรืออยากจะให้ทำคอนเทนต์ไหนก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวจะพยายามเอาแซกเนี่ยเข้ามาทำคอนเทนต์เข้ามาอยู่ในช่องมากขึ้นยังไงก็กลับมาคบกันแล้วนะคะหวังว่าทุกๆคนจะแฮปปี้ไปกับเรานะคะยังไงก็เดี๋ยวไปก่อนนะรอบหน้าจะมาเป็นเบแซก
ครับ อ่าได้เลย
ที่รักค่ะกินน้ำไหมคะเนาะ
ไม่ไม่เมย์ต้องแบบเอ่อนวดเท้าให้หน่อย
ที่รัก โอ้ย <laughs> ก็เจอกันนะคะคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ